Hello everyone, welcome to English Class ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูนุ่มนะคะ Teacher KruThidawan พงษ์กันมูลค่ะ So, okay, you look at the picture and then you can guess today what we learn. พวกเราลองดูภาพในบนหน้าจอสิคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ลองดูค่ะ เดาได้ไหมเอ่ย You can guess today what we learn. Very good. Feelings นะคะ Feelings ก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเรา ทีนี้ครูมีคำถามค่ะ What is the weather like today? What is the weather like today? Weather คือสภาพอากาศ วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างคะ ที่บ้านของเด็กๆ สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างณตอนนี้ สำหรับที่นี่เอง ตอนนี้ the weather is sunny ตอนนี้มีแดดจ้าเลยค่ะ แต่ในตอนเช้าเนี่ยอากาศหนาวมากๆเลย แล้วเรามาลองดูกันค่ะ เด็กๆ ว่า emotion กับ feeling ต่างกันยังไง พวกเราเคยได้ยินไหมคะคำว่า emotion หรือ feeling feel มันเป็นแบบนี้แบบนั้น มาดูคำทั้งสองคำกันค่ะ emotion คืออารมณ์นะคะ ที่มีการตอบสนองสั้นๆ ต่อสิ่งที่จะมากระตุ้นเรา และก็ส่งผลให้มันเกิดจากทางความคิด การแสดงออกและพฤติกรรม เราเรียกว่า emotions แล้ว feeling ล่ะ feeling คือความรู้สึกค่ะ เป็นประสบการณ์ทางอารมณ์ของเราในช่วงสั้นๆ ซึ่งมันจะมีความผสมผสานกับหลายๆ อารมณ์ เช่น เราบอกว่าเรารู้สึกรัก รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกังวล นี่คือความแตกต่างของคำสองคำนี้ emotions กับ feeling แล้วพวกเราล่ะคะ How are you feeling today? How are you feeling today? วันนี้พวกเรารู้สึกยังไงกันบ้าง Our feelings are like the weather. They can change at any time. ข้อความนี้บอกกับเราว่า ความรู้สึกก็เหมือนกับสภาพอากาศค่ะ ที่ความรู้สึกเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาเลย และ learning outcome ของเราที่เราจะเรียน และเราจะสามารถทำได้ในคลาสวันนี้ก็คือ เด็กๆจะสามารถบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกได้ อย่างที่สองค่ะ เราจะถามตอบบอกอารมณ์และความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น แต่ก่อนที่เราจะถามได้ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ด้วยกันค่ะ Vocabulary feelings. Okay, you look at the pictures and then you can guess what is the meaning of the feelings. พวกเราจะดูรูปด้วยกันนะคะ ครูมีคำศัพท์ มีรูปภาพ และมีตัวอย่างประโยคให้กับเรา เราลองมาเดาความหมายด้วยกันค่ะ คำแรกค่ะ thrill thrill I was so thrilled when I met Jackson Wang เราลองเดาสิคะว่าคำว่า thrill ในที่นี้หมายถึงอะไร ดูจากภาพนั่นหมายถึงความรู้สึกที่เป็นความตื่นเต้นและดีใจนะคะ โอเค next picture ภาพนี้เด็กๆน่าจะเดาได้ happy happy I very happy right now ฉันมีความสุขมากในตอนนี้ happy คือมีความสุขนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ลองตอบได้บ้างไหมคะ โอเค next picture He looks sad today. Sad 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 หมายถึง มีใครรู้บ้างไหมคะ เศร้านั่นเอง very good โอเค next คำนี้ออกเสียงด้วยกันค่ะ disappointed disappointed I felt disappointed when saw the points บางครั้งเด็กๆบางคนสอบและคะแนนไม่ดีตามที่เราคาดหวังไว้คำว่า disappointed หมายถึงอะไรเอ่ย ผิดหวังค่ะ That's correct ถูกต้อง โอเค next picture ด้วยกันคำต่อไปนะคะ next word surprise คำนี้พวกเราน่าจะใช้และคุ้นเคยกันดี surprise He was surprised to suddenly see me. Surprise หมายถึง ประหลาดใจหรือตกใจนะคะเนาะโอเคคำต่อไปล่ะ คำนี้ look at the picture and then you can guess. Funny funny I feel funny when my friend tells a joke. เวลาเพื่อนเล่าเรื่องตลกมาเรารู้สึกว่ามันตลกถูกต้องค่ะ โอเค next confused confused She was confused by the problem. เราคิดว่า confused หมายถึงอะไรนะ ดูจากภาพสิคะ สับสน confused หมายถึงสับสนค่ะ He looks scared when the dog ran to him. คำนี้ออกเสียงด้วยกันค่ะเด็กๆ scare scare ดูจากภาพสิคะ scare หมายถึง กลัว เขากลัวเวลาที่น้องหมาวิ่งไล่เขานะคะ Next word. คำนี้ดูจากภาพพวกเราน่าจะเดาความหมายได้ He felt angry when he lose the game. เป็นยังไงคะ เมื่อเราเล่นเกมแพ้ บางคนหัวร้อนมากเลย Angry หมายถึง โกรธค่ะ โอเค Next word. Tired tired. I always feel tired in the morning, sorry นะคะ คำนี้ดูหน้าตาสิคะ ดูเป็นยังไงเอ่ย ภาพนี้น่าจะเดากันได้ คือคำว่า เหนื่อยค่ะ tired คือเหนื่อยนะคะ แล้วคำนี้ล่ะ ดูจากภาพกัน Bored bored bored. I was bored by the movie. I fell asleep. เวลาเราดูหนัง ดูภาพยนตร์แล้วมันไม่สนุกเลย แล้วก็แอบงีบหลับไปด้วย หนังเรื่องนั้นทำให้เรารู้สึกเป็นยังไงคะ เบื่อนั่นเอง bored หมายถึงเบื่อค่ะ แล้วคำสุดท้ายคือคำนี้ค่ะ Worry worry. She looks very worried about her work. เป็นยังไงเอ่ย ดูสีหน้าของเด็กผู้หญิงคนนี้ worry หมายถึง กังวลค่ะ เธอกังวลกับงานของเธอนั่นเอง นี่เป็นคำศัพท์ 12 คำที่เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับ feelings or emotion. Which one best feeling describe you? เราเลือกมาหนึ่งความรู้สึกในตอนนี้สิคะ ว่าเรารู้สึกยังไง แล้วคำถามที่เราจะใช้ถามว่าคุณรู้สึกยังไง เราจะสามารถถามอะไรได้บ้าง มาดูด้วยกันค่ะ คำถามแรก How are you? How are you? How are you? คำที่สอง ประโยคที่สอง How are you feeling? How are you feeling? ประโยคที่สาม How's it going? How's it going? และประโยคสุดท้าย How do you feel? How do you feel? ทั้งหมดนี้เด็กๆสามารถที่จะพูดออกเสียงตาม และใช้ถามว่าคุณรู้สึกยังไงได้ทุกคำถามเลยนะคะ เรามาลองดูกันแล้วเราจะตอบได้ว่ายังไงบ้าง How do you feel today? How do you feel today? วันนี้คุณรู้สึกเป็นยังไง เวลาเราตอบเราสามารถตอบได้ว่า I feel feel คือรู้สึก I feel happy. I feel funny. I feel thrilled นะคะ และถ้าเราจะถามว่า แล้วคนคนนั้นล่ะ ผู้ชายคนนั้นเขารู้สึกยังไง เราจะถามได้ว่า How does he feel? How does he feel? ตอบได้ว่า He feels bored. He feels bored.
มาลองดูอีกหนึ่งแบบฝึกหัดกันค่ะ How does she feel? ดูจากภาพสิ ผู้หญิงคนแรกหน้าตาโกรธมากเลย คำตอบจึงได้ว่า She feel angry. She feel angry. แล้วดูภาพข้างล่างสิคะ มีหลายคนมีสองคน เราจะใช้ว่า they คือพวกเขา How do they feel? How do they feel? จึงตอบได้ว่า They feel tired. ทีนี้ตาพวกเราแล้วค่ะ Let's practice. ฝึกด้วยกันนะคะ Answer the question. Look at the picture. How does she feel? How does she feel? ดูจากภาพ She feels happy. เธอมีความสุข ภาพที่สอง How does he feel? How does he feel? คำตอบคือ He feels confused. และภาพต่อไป How does he feel? How does he feel? ดูจากภาพสิคะเด็กๆ He feels surprised. He feels surprised. เขาประหลาดใจ และภาพสุดท้ายค่ะ How does she feel? เธอคนนี้รู้สึกเป็นยังไงนะ She feels sad. แล้วพวกเราล่ะคะ How do you feel? How do you feel? สามารถตอบมาได้เลยนะคะว่า I feel เลือกคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไป แล้วเอามาตอบได้เลยค่ะ มีคำบอกไว้ว่า Emotions come in waves. We can't control what happened to us, but we can control how we respond. ข้อความนี้หมายถึงว่า อารมณ์ที่เข้ามาก็เหมือนกับคลื่น เราไม่สามารถที่จะ control สิ่งที่เกิดขึ้นได้ เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ but แต่ค่ะ เราสามารถที่จะควบคุมว่าเราจะตอบสนองกับเหตุการณ์นั้นได้ยังไง Some waves may be stronger, but always remember they all will pass. บางครั้งคลื่นที่เข้ามา มันก็หนักหนามาก แต่ว่าให้เราจำไว้ว่าเราจะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วถึงคำศัพท์ เกี่ยวกับ feeling คือความรู้สึก และเราสามารถบอกได้ว่าเรารู้สึกยังไง ความรู้สึกเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นรักษาใจรักษาความรู้สึกของเราไว้นะคะ Thank you for your attention. Have a great day ahead. วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียน แล้วกลับมาเจอกันในบทเรียนหน้าค่ะ Thank you so much. See you next time.